อ๋อ
อ่ะพี่เจพี่เจ
ไม่ได้กด
ตอนนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ พี่เจคะ
ครับ
แล้วคนแกงก้อยป่ะ พี่เจ เอาเลยนะ อะไรนะคะ
ครับผม
เจดกระดูกเป็นไงบ้าง เอาเลยเนาะ
อันนี้ละ
นะโอเคอ่ะ
อ่ะรอรอพี่เขาก่อนไหม อ๋อไม่ใช่นั่นแฟนคลับ ครับผม
อ่ะ
โอเคอ่ะพี่เจ
กระดูกสันหลังเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ก็เอ่อคุณหมอคาดเดาว่าครับ เป็นเหมือนหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เบื้องต้นก็คือรักษาเหมือนกันถ้าเบาหรือหนักก็รักษาเหมือนกันคือกายภาพกับกินยา แต่ว่าถ้าเกิดภายในประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยต้องไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูว่ามันเป็นอะไรหนักกว่านั้นไหมครับ แต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยคือวันที่ห้าครับ ก็ดีขึ้นเยอะมากแล้ว วันแรกยังแบบเดินไม่ได้เลย แต่ว่าวันนี้ก็ก็เริ่มเดินได้ แต่ว่ามันยังมีตึงๆอยู่บ้างครับ
มันมันทับเส้นประสาทส่วนไหนพี่เจด้านหลังหรือว่า
คือตอนนี้มันยังไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะว่าคุณหมอเขาก็ดีคุณหมอเขาก็บอกว่าเออมันเสียเสียเวลาแล้วมันก็เสียเงินด้วย ถ้าเกิดแบบ ลองลองรักษาก่อน ถ้าเกิดรักษาแล้วมันดีขึ้นเราก็ไม่ต้องทำก็ได้
จังหวะ มันมันเกิดจากอะไรคะพี่เจ จังหวะไหน
สาเหตุนะครับ
ใช่
คิดว่าตีกอล์ฟครับ
เราทำท่าไหนอ่ะ
คือมันเป็นช่วงต้นปีที่ผมว่างพอดีแล้วผมตีหลายวันติดกัน แล้วก็ตอนที่มันเป็นเนี่ยคือผมก้มไปเก็บ ของ แค่แบบนั่งก้มลงไปแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วมันก็กึกเลย ก็เป็นท่าปกติอาจจะเร็วหน่อยอาจจะแบบคือผมเป็นคนทำอะไรเร็วอยู่แล้วอะครับ แล้วพอมันขึ้นมาปุ๊บก็ เราก็แบบ ก็จะตีต่อ แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ไหวก็เลยกลับบ้านก่อนตีไม่จบอะไรเงี้ยครับ แล้วพอตื่นมาอีกวันหนึ่งก็เดินไม่ได้เลย ใช่ก็เลยมีวันวันงานวันหนึ่งที่สามย่านที่ต้อง cancel ไปใช่ครับ
มีคนดูแลหรือยังคะ
มีพี่แจ๊กกะลีนดูแลอยู่
ว้าย
แต่พอไป แต่พอไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ยังไม่ได้ไม่ได้สั่งห้ามว่าจะต้องหยุดงานหรือว่าจะต้องพักผ่อนก่อน
คือก็ห้ามหลายอย่างครับ ห้ามออกกำลังกาย ห้ามยกของหนัก ห้ามก้ม เขาจะมีท่าแบบเปิดในเน็ตให้ดูเลยว่าท่าไหนที่สำหรับหมอนรองกระดูกปลิ้นทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
คือหลังจากนี้เราเราอยากจะ เอ็ม อาร์ ไอ ให้รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรยังไง
ผมว่าถ้าดีขึ้นผมก็ไม่นะ ว่าถ้าเกิดแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอนนี้มัน มันคือวันแรกๆอ่ะเราตกใจเพราะว่ามันหนักมาก คือวันแรกๆต้องนั่งรถเข็นไปทำงานอะไรเงี้ยครับ อย่างวันก่อนที่มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็ต้องนั่งรถเข็นเข้าไปในงาน แต่ว่าวันนี้ก็โอเคเดินได้แล้วปกติแล้ว เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็หายเร็วขึ้นนะ ก็เลยแบบโอเคสบายใจขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาประมาณ พี่เจษจะหาย
ระยะเวลาในการรักษาเหรอครับ เขาคาดว่าถ้ากลับไปทำทุกอย่างได้ปกติอาจจะต้องเดือนหนึ่ง แต่ว่าหายเจ็บอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบสองสามอาทิตย์น่าจะโอเคแล้วครับ
ฟาดเคราะห์ไหมคะฟาดเคราะห์ไหมฟาดเคราะห์
ใช่คิดว่าฟาดเคราะห์ และต่อไปก็จะดี
อ่าแล้วปีชงปีอะไรไหมคะ
เขาว่ากันว่าไม่ชงนะปีวอกชงไหมครับ
ไม่
ไม่วงเนาะอ๋อไม่ชง
แสดงว่าหลังจากนี้ปังแน่นอน
สาธุ
ปีที่แล้วก็เหมือนว่าเป็นปีทองของพี่เจษเหมือนกันนะ
ครับ
ข่าวว่าได้รับพรีเซนเตอร์ใหญ่ๆเลย
อ๋อ ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับผม ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วย ไม่เหรอ ไม่ <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้ขอบคุณ ไม่อยากให้ขอบคุณ
เออไม่ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแบบเวลาเราแบบอะไรหลายๆอย่างที่เราดังไม่ว่าจะเป็นผลงานเราหรือว่าเวลาเราเล่นกับแฟนคลับ หรือว่าอะไรต่างๆในโซเชียลก็พี่ๆก็เป็นคนแบบแชร์ให้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เออก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบคอย support เรา แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยที่คอยแบบเอ่อที่ที่เห็นเราที่ให้โอกาสเราอะไรเงี้ยครับ
อย่างแผนแผนปีนี้แหละพี่เจษมีอะไรบ้างสำหรับ
ปีนี้มีจากปีที่แล้วมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็จริงๆ ปีนี้มีเป็นงานแสดงซะส่วนใหญ่ก็จะมีเลขาคิมจะ on ปีนี้